วันนี้พี่นะคะพี่เอมหลังจากที่พวกเรานะคะเรียนออนไลน์ใช่ไหมเกี่ยวกับ พืช <laughs> พืชต่างๆเนาะ วันนี้เราก็พอดีพี่มีโอกาสได้มาที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะคะ <laughs> พี่ก็เลยเดี๋ยวจะพาน้องๆนะคะไปชมว่าที่นี่มีป่าประเภทไหนบ้างแล้วก็มีพืชอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราไป ติดตามชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นเส้นทางเดินที่เราจะไปซำแหกนะคะก็คือเป็น เป็นเหมือนแบบด่านแรกของภูกระดึงเนาะซึ่งป่าที่เราจะเห็นตอนนี้นะคะ ก็ จะเห็นหลักๆก็คือจะเป็นต้นไผ่ใช่ไหมคะแต่ว่าป่าประเภทนี้ก็จะเป็นแบบพวกป่าเต็งรังที่มีไผ่ผสม ซึ่งถ้าในแบบช่วงหน้าแล้งใช่ไหมมันก็จะแบบ เป็น เชื้อไฟที่ดีสำหรับแบบป่าป่าประเภทแบบป่าเต็งรังนะคะ ซึ่ง ป่าเต็งรังเนาะพืชเด่นก็คือเต็งกับรังเนาะตามชื่อมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีพวกพลวงเหียงอะไรอย่างนี้ด้วย โอเคเดี๋ยวเราค่อยไปดูใน พื้นที่ต่อไปเนาะว่าจะมีเจอป่าประเภทไหนบ้าง ซึ่งตลอดทางเดินที่เราจะไปซำแหกนะคะก็จะพบป่าประเภทนี้เรื่อยๆซึ่งปัจจัยเนาะที่แบบส่งผลที่ทำให้ เกิดเป็นป่าเต็งรังเนี่ยก็จะมีแบบพวก ปริมาณน้ำฝนใช่ไหมแล้วก็แบบคุณภาพของดินอะไรเงี้ยที่อาจจะเป็นแบบ ดินที่อุ้มน้ำได้ น้อยชั้นดินตื้น แล้วก็ แร่ธาตุต่างๆอะไรเงี้ยก็อาจจะน้อยก็เลยทำให้ กลุ่มพืชที่ขึ้นได้ก็จะมี พืชเฉพาะกลุ่ม นั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเราก็จะเห็นต้นรัง ซึ่งซึ่งเป็นไม้เด่นใน ป่าเต็งรังเนาะอยู่ที่บริเวณซำแหก ตรงนี้ก็จะเป็นวิวที่บริเวณซำแหกนะคะ อืมตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาเยอะเลยช่วงนี้ นี่นะคะถัดจากซำแหกนะคะขึ้นมาก็จะมาเจอกับป่าเบญจพรรณนะคะ เป็นป่าเบญจพรรณก็เบญจแปลว่าห้าใช่ไหมก็ประกอบด้วยไม้เด่นห้าชนิด ได้แก่สัก มะค่าโมงแดงประดู่ชิงชันนะคะ โดยที่เราจะเห็นว่าป่าเบญจพรรณเนี่ยก็จะมีความ ชื้นที่สูงกว่าป่าเต็งรังที่เราผ่านขึ้นมาใช่ไหมคะความสูงระดับความสูงที่ พบป่าประเภทนี้ก็จะประมาณ หกร้อยถึงแปดร้อยเมตรเนาะที่ที่ภูกระดึง โอ้โอ ซึ่งถัดจากซำกกโดนขึ้นมานะคะ ก็ป่าที่เห็นก็จะเป็นป่าดิบ ซึ่งเป็นป่าประเภท ไม่ผลัดใบแล้วนะคะ ต้นไม้ก็ จะสูง ต้นไม้ก็จะเขียวตลอดปี อยู่ระดับสูง มากกว่าความสูงจากระดับทะเลมากกว่า เก้าร้อยห้าสิบ เมตร นี่นะคะ ตรงบริเวณป่าดิบก็เริ่มจะมองเห็น เถาวัลย์ แล้วก็ต้นไม้มีความหนาแน่น สูง มีความชื้นสูงตามก้อนหินก็ จะมีพวกเปลวไฟเกาะ แล้วบนข้างบนของภูกระดึงนะคะ เราก็จะเห็นเป็นป่า สนเขานะคะ เต็มไปด้วย เอ่อซึ่ง สน สนกี่ใบ
สนสองใบค่ะ
สนสองใบถูกต้อง
แล้วมีสนกี่ใบคะ
มีสนสามใบอีกที่จะพบบนภูกระดึง เดี๋ยวเราค่อยไปดูต่อกันนะคะ นี่นะคะ เรามาเจอต้นสนสามใบ เดี๋ยวเราจะให้ดูที่ลำต้นมันก่อนเนาะ เปลือกมันจะต่างจาก ต้นสนสองใบเมื่อกี้เนาะ เรามาดูที่ ฟาซิโคของมันเนาะ มีสามใบจริงหรือเปล่า ตรงนี้ เออ กล้องจับนี่ สามใช่ไหมคะหนึ่งสอง สามครบสามใบ นี่ นี่ เจอแล้วเจอครบทั้งสองชนิดแล้วนะคะ เรามาดูต้นสนต้นใหญ่กันโอ้โหใหญ่มากเลยนะคะ มาดูว่าอันนี้เป็นสนกี่ใบ อันนี้เป็นต้นสนสองใบเนาะดูสังเกตลำต้นก็เปลือกก็จะเป็นแบบ เป็นบล็อกบล็อก ไม่หลุดลุ่ยเดี๋ยวเรามาดูที่ใต้ต้นสนก็จะมี โคนสนตกอยู่ นี่นะคะนี่ก็คือโคนสน ให้ทายก่อนว่าเป็น female cone หรือว่า male cone เนาะนี่ก็คือแทนแทนนี่เป็น female cone เนาะเป็นโคนเพศเมีย ที่เราเห็นอันนี้ก็จะเป็น ovaliferous scale ใช่ไหมคะซึ่งปกติก็จะมี ovule ติดอยู่สอง ovule ต่อหนึ่งสเกล อันนี้มันก็หลุดไปหมดแล้ว ข้างล่างเนี่ยก็ ใบสนก็จะตกเต็มเลย ซึ่งใบสนที่มีลักษณะเป็น แบบนี้เนาะเราก็เรียกว่า needle leaf like ก็คือใบเหมือน เข็มนั่นเองเนี่ยเห็นไหม อันนี้สนสองใบหนึ่ง fascicle มี หนึ่งเอ่อกล้องจับ หนึ่ง fascicle มีอยู่ สองใบ และเราก็เจอโคนสนที่อยู่บนต้นสนนะคะ อันนี้ก็เป็น female cone เหมือนกันที่ยังอ่อนอยู่เนาะยังไม่โตเต็มที่เนี่ย เต็มเลย แล้วก็บนต้นสนเนี่ยเราก็จะเห็น female cone อยู่เต็มไปหมดเลย ค่ะระหว่างทางที่เราเดิน จะไปน้ำตกกันนะคะเราก็เห็นพืชกลุ่มไบรโอไฟต์นะคะซึ่งพืชที่เห็นตอนนี้ก็คือมอส ซึ่งมอสที่เห็นตอนนี้นะคะก็ บริเวณที่เราเห็นตรงนี้ก็คือแคปซูลใช่ไหมซึ่งแคปซูลของมันนะคะมี calyptra ใช่ไหมที่แบบว่า ห่อหุ้มอยู่ด้วย ซึ่ง calyptra เนี่ยจากในเลคเชอร์เราก็จะเรียนกันแล้วว่าเป็นส่วนของ gametophyte เนาะไม่ใช่ส่วนของ sporophyte แต่ว่ามันกำลังห่อหุ้มแคปซูล ซึ่งเป็นส่วนของ sporophyte อยู่ นั่นเองค่ะ ดูซิเป็นดงเลยสุดยอด Amazing มากเลยนะคะ ซึ่งนอกจาก bryophyte นะคะเราก็ยังเห็นพวก Selaginella เนาะ ซึ่งพวกนี้นะคะก็จะสร้างสปอร์สองแบบเนาะ เรียกว่าเฮเทโรสปอร์ อยู่เต็มเลยเนาะ ระหว่างทางเดินนะคะเราก็ มาพบกับพืชกลุ่ม ไลโคโพ ไลโคไฟเนาะซึ่งที่เราเห็นก็คือ ไลโคโพเดียม นี่เราก็จะเห็นสโตบิลัส ซึ่งพืชกลุ่มนี้ก็จะเป็นพืชที่สร้างสปอร์แบบเดียวเนาะเราเรียกว่า โฮโมสปอรัส นี่ตามธรรมชาติก็ ขึ้นอยู่ข้างทางนะคะในป่าป่าสนเขาเนาะบนยอดภูกระดึง นี่นะคะบริเวณริมน้ำก็จะเจอกลุ่มพืชไบโอไฟต์ที่ชอบความชื้นสูงอยู่เป็นจำนวนมากเนาะ เนี่ยเราก็จะเห็นทั้ง เอ่อเดี๋ยวนะ กล้องมันไม่จับ นี่ก็ โอ้มีทั้ง liverwort แล้วก็ มี มีมอสอยู่ปนกัน เป็นมอสกลุ่ม ลิวโคไบรอัมนะคะแล้วนอกจากนี้นะคะมันเนื่องจากมันอยู่ใต้ต้นซ่านเนาะมันก็จะมี ดอกซ่านสีขาวนะคะเหมือนไข่ดาวเลยสวยมาก นี่นะคะริมก้อนหินเดินเดินผ่านผ่านมาก็มาเจอกับกลุ่มของสแฟกนัมมอสนะคะหรือว่าข้าวตอกฤาษี อืมเต็มเลย ซึ่ง มอสกลุ่มมอสกลุ่มนี้เนาะก็ มักจะอยู่ในแบบพื้นที่ที่แบบว่า มีน้ำ มีน้ำท่วมขังแบบเป็นบอกมีความเป็นกรดของ น้ำของ ของน้ำเนาะของพื้นที่ดินอะไรเงี้ยแร่ธาตุค่อนข้างที่จะต่ำซึ่งพืช กลุ่มนี้ก็สามารถอยู่ได้โดยไอ้สแฟกนัมมอสเนี่ยเนาะเราก็จะเห็นตอนที่มันไปเป็นวัสดุปลูกในพวกการปลูกกล้วยไม้ที่เอาออกมาจาก ขวด พอเลี้ยงเนื้อเยื่ออะไรอย่างเงี้ยนี่คือ habitat ที่มันอยู่ตามธรรมชาติจริงๆนะคะ ซึ่งบริเวณที่แบบมีแร่ธาตุน้อยเนาะนอกจากเราจะพบพวกสแฟกนัมมอสแล้วยังจะพบ กลุ่มพืชกินแมลงเนาะอันนี้ก็คือจอกหัววายหรือว่าหยาดน้ำค้าง เนี่ยก็จะมี ต่อม เมือกไว้จับแมลงซึ่งเป็นกลุ่มพืชดอกเนาะ อันนี้นะคะต้นนี้จอกบัววายเมื่อกี้ที่เรา เห็นเมื่อกี้มันไม่มีดอกแต่ว่าต้นนี้นะคะมีดอกแล้ว สภาพแฮบิแทตที่อยู่เห็นไหมชอบอยู่ดินทราย ดินที่มีแบบ หินอะไรอย่างเงี้ยอยู่มันก็จะมีแร่ธาตุต่ำแต่ว่าพืชกลุ่มนี้ก็จะสามารถ เจริญอยู่ได้ ระหว่างทางเดินเราก็จะเจอ กระดุมเงินอีกแล้วนะคะ เป็นพืชดอกเนาะ สวยดีนะคะ ตามข้างทาง และระหว่างที่เราเดินไปข้างทางเนาะเราก็จะเจอกับ กอเฟิร์นเต็มไปหมดเลย ซึ่งใบอ่อนของเฟิร์นเนาะเราก็เรียนกันมาแล้วว่ามันจะมีลักษณะ ม้วนงอนะ เราเรียกว่า circinate venation ใช่ไหมคะ เนี่ย ดง โชนนะคะ เป็นเฟิร์นที่ มีชื่อสามัญที่ว่าโชน เต็มเลย นี้เราก็เดินมาถึงน้ำตกเพลินภพใหม่นะคะ ก็มาเจอกับ ต้นต้น ขวมแดงเนาะหรือว่าเมเปิลที่เราเรียกกัน อันนี้ก็คือใบใบกวม มี สามแฉก ตอนนี้เดือนพฤศจิกาใบยังไม่แดงเนาะ เปลี่ยนสีถ้าอากาศหนาวกว่านี้สีของ ใบไม้มันก็จะเปลี่ยนไป เพราะว่าเกิดการสลายคลอโรฟิลล์ ค่ะ โดยป่านะคะที่พบในบริเวณน้ำตกเนี่ยก็จะเป็นป่าแบบป่าเหมือนป่าดิบชื้นนะคะ ที่แบบว่าเนื่องจากได้รับความชื้นจากน้ำตกเนาะแล้วตามต้นไม้นะ จากที่เราเดินผ่านมาจะพบมอสที่อยู่ตามพื้นล่างใช่ไหมคะแบบ แบบนี้ แต่ว่าพอเป็นป่าที่มีความชื้นสูงเนี่ย เราก็จะเห็นไบรโอไฟต์กลุ่มอื่น อันนี้ก็คือเป็น liverwort นะคะ เกาะอยู่ตามต้นไม้ อืม เขียวๆอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งว่าถ้าเวลาน้องๆได้ไปเดินป่านะคะ ก็สังเกต ได้เลยตามต้นไม้ต่างๆไหนคะ
ไม่
อันนี้เหรอคะ
ลามันต้องมีสี่ขาสิ
อันนี้นะคะก็คือไลเคนเหมือนกัน อันนี้ก็คือไลเคนชนิดหนึ่ง อันนี้ก็เป็นไลเคนเหมือนกันแต่อีกชนิดหนึ่ง ซึ่งที่พี่บอกไปแล้วว่ามันคือฝอยลมนั่นเอง ออกก็
อ้าวได้ยินเหรอ
ถ่ายรูปอยู่เออ ไม่รู้เหมือนกัน
พลเมืองดีครับพลเมืองดี
อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มมอสเห็นไหมมันก็จะอยู่แบบ อยู่กลุ่มเป็นหนาแน่นเนาะ ซึ่งลักษณะที่มอสอยู่กันหนาแน่นแบบนี้เนาะ มันก็จะช่วยในการรักษาความชื้น ซึ่งก็จะเหมาะใน บริเวณที่มีความชื้นค่อนข้างต่ำ แล้วก็ อันนี้มันก็จะช่วยกันแบบรักษาความชื้นป้องกันแสงแดดอะไรอย่างนี้ได้ อันนี้นั่นเป็นมอสกลุ่มลิวโคไบรอัมนะคะ